ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับอยู่ในการขายรหัสฟีฟาย นะครับผม ใน EP ที่ 31 แล้วนะครับ สำหรับ EP นี้เนี่ยนะครับผมใครสนใจตัวนี้นะครับมี1ตัวนะครับใน EP นี้ คุณสามารถติดต่อทางเพจของทางช่องได้เลยนะครับอยู่ด้านล่างคลิปนะลิงก์ แล้วก็สำหรับใครอยากจะฝากขายรหัสก็ติดต่อมาได้นะครับมีค่าฝาก นิดหน่อยนะครับไม่แพงมากนะครับถ้าคนที่ต้องการฝากขายหรือขายจริงๆนะ แต่ถ้าใครต้องการซื้ออย่างเดียวก็สนใจไอ้ตัวนี้ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผม ID ตัวนี้เนี่ยนะครับผมราคาอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอแล้ว นะครับผมสนใจติดต่อมาได้อ่ะ เราไปดูทางด้านตัวละครก่อนแล้วกัน ตัวละครนะครับผมประมาณนี้ อ่ะนี่คือตัวละคร ต่อไปการแต่งตัว การแต่งตัวผมอาจจะไม่ได้ดูทุกเซตนะ เป็นบางเซตคร่าวๆ เพราะมันเยอะ นี่ครับของทองเยอะมากครับสำหรับเซตผู้หญิงเนาะ นี่ฮะ เยอะครับไข่ชวนมา นี่ เยอะนะฮะเยอะ ผมว่าเยอะเลยในราคานี้นะ แถมคุ้มด้วยครับ ประมาณนี้ ทางด้านของหน้ากาก ใบหน้าครับผม เสื้อ โอเค เชียบเฟี้ยวไหมล่ะ เซตนี้ก็มีนะฮะ นี่คือตัวผู้หญิงนะ นี่ครับเยอะมาก ผมว่าคุ้มเลยนะครับใครสนใจตัวนี้เนี่ย ราคานี่ผมว่าเหมาะเลยนะ ของทองเยอะครับ นี่ครับหลายๆบ้างนะครับผมบางชุดก็แบบ สุ่มไม่ได้แล้วนะครับ นี่ฮะ รองเท้าเลย ชุดรวมครับผมนี่คือชุดรวมที่มีในดีนี้เนี่ยนี่ฮะสวยเซตนี้ บัตรต่างๆ อื่นๆลูกแก้วมี4ครับผมแต้มแรง 7,000 ต่อไปตัวผู้ชาย สนใจติดต่อมาได้ครับผมตอนนี้ปล่อยอยู่ที่ราคา 450 นะครับ นี่ฮะเซตผู้ชายเนาะ นี่ชุดตัวนี้ อ่ะทรงผมครับต่างๆ โชว์กล้ามฮะหน้ากาก ประมาณนี้เลย จุดซันตากอส มันมีหลายเซตนะแต่บางเซตมันอาจจะไม่ครบหรือผมอาจจะเปิดไม่ครบบ้างบางตัวครับ เสื้อ มีเสื้อมีกล้ามตัวนี้ด้วยฮะ แต่ไม่ได้ครบเซตมีเสื้อให้ครับกับแว่น เสื้อครับด้านล่าง โอ้เยอะเยอะมาก เยอะจริงนะ450กางเกง ประมาณนี้เลย รองเท้าครับ ปลอดภัยแน่นอนนะผมซื้อไปตอนนี้ ไม่มีการล็อกอินซ้ำล็อกอินซ้อนนะ ต่อไปคอลเลกชันนะครับอ่ะไปดูคู่ก่อนแล้วกันหลายคนอยากรู้มีอะไรบ้าง นี่ครับผมให้ดูนะคู่ประมาณนี้เลย เป็นควินมีนะครับผมเยอะเยอะอยู่นะคู่นะ ตัวหลักๆมี ท่าทาง ท่าถ่ายแรง ดอกไม้หัวใจ ดับเบบี้ชาร์ก ชูถ้วยครับผม ท่านี้ ปัดไหลก็มีอเมชั่นสกายวิงกระเป๋าครับผม นี่ประมาณนี้เลย กระเป๋ามังกรมี กล่องศพ พาหนะ แอร์บอร์ด ชูชีพต่างๆ ประมาณนี้เลยครับ ต่อไปเป็นด้านของอาวุธ อาวุธที่มีครับ M4A1 มีถาวร3กระบอก AK มี ได้ดูประมาณนี้เลยครับ M14 สกา มีสกาเขียวด้วย แล้วก็ตัวนี้ กอซ่า ตัวนี้ครับดีมาก ฟาร์มัสมีถาวร XM8 มี AN9 มี อัคมีฮะ SKS แล้วก็ต่างๆ M60 UMP MP5 มีฮะ นี่ VS MP4 P90 แล้วก็ซองครับผมเป็นซองสายฟ้าครับตัวนี้ดีมาก อีกหนึ่งกระบอกเลยนะสปาร์ตซองควงไม่มี W คาผมมี skin ด้วยนะ skin ถาวร skin ความเร็ว reload ดีมากครับ skin Barrett ส่วนปืนพกประมาณนี้ กระทะครับผมมีมีด ไม้เบสบอลแต่ไม่มีคาตานะนะ หมัดระเบิดประมาณนี้เลย ไอวอลประมาณนี้ แล้วก็ที่เหลือก็หมดละ โอเคครับ สนใจตอนนี้ติดต่อมาได้เลยนะครับผม ตอนนี้ปล่อยราคา 450 นะครับผม ตัวต่อไปครับผม ทางด้านของรหัสตัวที่2นะครับ ตัวนี้ปล่อยอยู่ในราคา 120 นะครับ หรือ 120 บาทนั่นเอง นะครับ ถูกมาก เดี๋ยวมาดูกันว่าในรหัสราคา 120 มีอะไรให้คุณเหมือนบ้างนะครับ ทางด้านของตัวละครกันก่อน ตัวละครนะครับประมาณนี้เลยนะฮะ ตัว ต่อไปการแต่งตัวแล้วกัน แต่งตัวนะครับผมนี่ฮะ นี่ฮะ มีเซตนี้เนาะ แล้วก็ตัวเซตนี้ครับผม เซตนี้มีฮะ 120 นะ ต้องบอกก่อน 120 ครับผม นี่เซตนี้ แล้วก็โหครับผม หน้ากากประมาณนี้เด้อ เสื้อฮะ ครับ เฟียวเงาะ นี่ฮะ มันอาจจะครบเซตบ้างบางชุดนะครับ บางชุดก็ไม่ได้ครบเซต กางเกงต่อไป ประมาณนี้เลย รองเท้าอ่ะ ชุดรวมครับ ไม่มีเนาะ มีนี่อ่ะ เหรียญพวกต่างๆ ไปดู ตัวละครผู้หญิงต่อ นี่ครับตัวผู้หญิง นี่ แล้วก็นี่ หน้ากาก เสื้อ ใครสนใจจะจัด2ตัวพร้อมกันเลยก็ได้นะครับ 79 แล้วก็ 120 นะฮะ ก็ ผมว่าคุ้มนะ 79 120 คุณได้ไปนะครับผมในราคา ไม่กี่บาทเองนะครับผม ในราคาที่แบบ ถูกนะครับผมประมาณ 200 เองนะครับ คุณได้ถึง2 ID เนาะ ไม่เกิน 200 ด้วยครับ หรือการเหลือนิดๆ <laughs> โอเค ต่อไปครับผมทางด้านของ คู่หูสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงนี่น่าจะไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่มีนกนะครับผม ส่วนใหญ่นี่เล่นนกกันนะ เวลาลงแรงอะไรพวกนี้ครับ โอเค ประมาณนี้นก ต่อไปไปดูทางด้านของ คอลเลกชันแล้วกัน คอลเลกชันนะครับผมกระเป๋ามีประมาณนี้ กองใจ รถครับ แอร์บอร์ด ชูชีพต่างๆเนาะ อาวุธครับผม อาวุธมี M14 มี AK M1 M41 อีกแล้ว ผมไป M14 อีกแล้ว สกาครับผม กอซ่า ฟาร์มัส XM8 AN94 ถาวร แล้วก็อาร์ค SKS A M249 MP5 ครับ VSS ถาวร MP4 P90 จอปปี้อะไรตอนนี้นะจ๊ะ แล้วก็ skin อื่นเนาะ มีด ประมาณนี้ครับ120ระเบิดไอวอลครับมีไอนะ120ครับผม ถือว่าคุ้มเนาะ กับราคาของมันแล้วก็มูลค่าครับผม ตอนนี้แรงอยู่ที่แรงแดงด้วยนะครับผมแต้ม 3,200 เลย นะครับ โอเค สนใจตรงไหนติดต่อมาได้เลยนะครับเพจนะครับด้านล่างคลิปนะ